สวัสดีครับวันนี้ฮอนอยู่กับ Google Pixel 6a นะครับผมก็เป็นการกลับมาใช้ Google Pixel ของฮอนอีกครั้งนะครับผมก่อนหน้านี้ฮอนเคยใช้ Google Pixel มาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Pixel 2 XL แล้วก็ Pixel 4 จริงๆ แล้วตอน Pixel 6 กับ 6 Pro ออกเนี่ยฮอนก็ค่อนข้างสนใจนะครับแต่ว่าพอเห็นราคาเครื่องหิ้วแล้วก็เอาไว้ก่อนแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ S22 Ultra มาพอดีครับก็เลยแบบไปได้ S22 Ultra มาแทนก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องแบบแกะกล่องอย่างเดียวเลยจริงๆนะครับอาจจะแบบยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับผมเดี๋ยวฮอนจะขอไปใช้จริงๆจังๆอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกทีครับสำหรับสเปคคร่าวๆของ
Okay.
Google Pixel 6a นะครับผมก็มาพร้อมกับชิป Google Tensor นะครับซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับใน Google Pixel 6 แล้วก็ 6 Pro ครับหน้าจอ OLED กว้าง 6.1 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus แต่ว่าอัตรา refresh rate ยังคงเป็นแค่ 60 Hz ครับผม RAM ให้มา6 GB แล้วก็ ROM 128 GB กล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ตัวเลยนะครับทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ขนาด 4,410 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับแล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว 18 วัตต์ มาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่านะครับผมขนาดของกล่องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเล็กกระทัดรัดมือมากๆเลยนะครับสีที่ฮอนซื้อมาจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนความจุจะมีแค่ 128 กิกนะครับผมตัวกล่องจะไม่มีพลาสติกซีลมาแล้วนะครับจะมีแค่สติกเกอร์แปะซ้ายขวาแค่นี้นะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีแค่สายชาร์จที่เป็น Type C to C นะครับแล้วก็จะมีหัวแปลงจาก Type C เป็น USB นะครับตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับผมแล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นคู่มือใดๆนะครับหมดแล้วก็มีแค่นี้เลย เดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆนะครับ สีก็จะมีความเป็น two-tone นะครับผมขอบเครื่องจะเป็นสีดำแบบด้านๆนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับขนาดเปรียบเทียบกับ iPhone 13 Pro Max นะครับคิดว่าเครื่องน่าจะใหญ่กว่า 13 Pro ธรรมดานิดนึงนะครับแต่ว่าเล็กกว่า 13 Pro Max Pixel 6a รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอนะครับเท่าที่ฮอนลองใช้ก็ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับแต่ก็สามารถสแกนเข้าใช้งานได้ทันทีเลย หน้าจออัตรา refresh rate ยังคงเป็น 60 Hz นะครับก็ค่อนข้างเสียดายนิดนึงเพราะว่าราคามันก็ไม่ค่อยถูกนะครับถ้าได้หน้าจอสัก 90 Hz เนี่ยฮอนคิดว่าน่าจะกำลังพอดีครับผมวัสดุตัวเครื่องนะครับถ้ามองผ่านๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นกระจกนะครับเพราะว่าแบบมันเงาวับเหมือนกระจกเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพลาสติกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ first impression ในการจับตัวเครื่องนะครับ ทั้งเรื่องสีดีไซน์หรือว่าน้ำหนักขนาดตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะครับ คือมันจับพอดีมือมากเลยครับ แล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างเบา สีค่อนข้างสวย แล้วก็ดีไซน์ที่แบบไม่ค่อยเหมือนใครนะครับผมหลายๆคนนะครับที่สนใจ Google Pixel เนี่ยหลักๆ เลยอาจจะเป็นที่เรื่องกล้องนะครับ อย่างฮอนเองตอนใช้ Google Pixel 2 XL อะครับตอนนั้นเขามีแค่กล้องเดียวแต่ว่าคุณภาพกล้องไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทั่วไป Portrait หรือการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของ Google Pixel ตั้งแต่ตอนนั้นมา อย่าง Google Pixel 6a เองอะครับ เท่าที่ฮอนลองใช้ตอนนี้แบบเร็วๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวฮอนลองไปถ่ายรูปจริง ๆ จังๆ นอกสถานที่อีกทีนะครับว่าแบบคุณภาพภาพมันจะเป็นยังไงเนาะส่วนลำโพงนะครับก็เป็นแบบสเตอริโอบนล่างนะครับ
Okay.
เดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับว่าแบบคุณภาพเป็นยังไงเนาะ
I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-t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 a, ra-ta-ta.
เสียงจากลำโพงก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนในเรือธงทั่วๆไปนะครับ สรุปภาพรวมนะครับ ตั้งแต่ฮอนแกะกล่องแล้วก็ได้ทดลองใช้งานมานิดๆหน่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะครับผมอาจจะด้วยดีไซน์แล้วก็feeling การใช้งานนะครับมันค่อนข้างดีเลยเนาะแต่ว่าพอไปใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยฮอนจะชอบไหมอันเนี้ยเดี๋ยวฮอนมาบอกอีกทีในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่กำลังสนใจ Google Pixel 6a อยู่นะครับก็ตอนนี้ในไทยก็มีร้านหิ้วหลายๆร้านเนี่ยนำเข้ามาขายแล้วนะครับราคาก็แตกต่างกันไปเนาะราคาที่ฮอนได้มานะครับก็คือ 18,990 บาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับราคาเปิดตัวที่ 449 เหรียญหรือประมาณ 16,000 บาท แต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องหิ้วเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการแกะกล่องแบบแกะกล่องจริงๆเนาะส่วนคลิปรีวิวก็เดี๋ยวฮอนจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับผมก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ